พบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ วันนี้แม่พี
ต้มหมูนะคะต้มหมูมาให้
มีต้มหมูนะคะ อร่อยอร่อยมาให้นิกกี้นะคะ
ใช่ โอเค ไป เอาไหนล่ะ เดี๋ยว
นิกกี้คิดถึงคิดถึง
เดี๋ยวเฮากระทานนะเต๋อจะก่อนเฮากระช่องมันดินทา
อ่า
มันเนี่ยมันก็เฮ้ยมันเห็นแล้วมันก็มา
อ่านี่หางจะขาดได้นั่นน่ะ
มึงเนี่ยมันอ้าวบ่อ้อม
อ้า
อ๋อ มันนะ
วน่ารัก้เชียว
โอ โอ้เพิ่นก็ว่าว่า
มาเร็วๆคนร้อน
ครับโอ้เมื่อเมื่อเช้านี้เมื่อเช้านี้ มีใครมาเยี่ยมเนาะเมื่อเช้านี้ฮึค่อยขี่รถผ่านอยู่ค่อยเห็นอยู่นะ
เอาเหรอมีคนมาเยี่ยมนิกบอก
ใช่อ่ะเจ้าเข้าไปก่อน
เดี๋ยวเขาจะทำ
มานี่มานี่มานี่ก่อน
ไปไปกับ
นี่เข้าไปก่อนลูกเข้าไปก่อนเข้าไปก่อน
เออมาเร็วเร็วมาแม่พีมาเดี๋ยวเขาจับไว้เออ
โอเค นี่ค่ะ มีคนมาเยี่ยมนิกกี้ด้วยนะเมื่อเช้านี
เอาเหรอลูก้มีคนมาเยี่ยมโอ้ดีใจเลย
ใช่ อะกรอบไว้ก่อน เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะเปิดประตูออกได้
ใช่ใช่ใช่นี่นี่นี่
<laughs>
ใส่อันใดเฮ้ย
ฮะ
เอาเขากินที่ละชิ้น
<laughs>
อ้าว นี่มาทางนี้
มาลูกมา เอ้ยจะได้กินของแซ่บๆแล้วด้วย
โอ้ เปลี่ยนจากไก่มั่งนิกกี
เดี๋ยวจากไก่เป็นห้มู อันแน่
เออ เอากิน <laughs> ชิ้น
รอรอรอลูก
โอ้แซ่บโอ้แซ่บนะเฮ้ยเนาะ
คือลึดเลยแซ่บหลาย
เออ ไม่รู้จักว่าเพิ่นชอบน่ะ
โอ้ เดี๋ยววันหลังก็เอาไอ้หนังเค็มด้วยได้มาให้กินเนาะเฮ้ย
อืม เอาหนังเค็มบ่
เออวันหลังคนคนชอบเคี้ยว
อ๋อบ่ให้มาเคี้ยวเล่นบ่
อืมของเล่นเดี๋ยวของกินเล่นได้หนังเค็ม
อืม ของขบเคี้ยวเล่น
หล่อจังเลยบีเอ็ม
โอ
โอ้
้ แซ่บหลายแซ่บหลาย
ไวไวไวอันนี้ไม่ได้ใส่เครื่องปรุงอะไรนะคะต้มละล่า
ไม่ได้ใส่ค่ะ
อยากไปรองเท้า
ใส่รองเท้า
อุ้ยได้อะไรอย่างนี้
นะ
โอ้ต้มหมู
ถ้าเอาใส่นี้มันจะหมดก่อนแปดนาที
เคล็ดลับ
แม่ออกมานะคะวันนี้
ต้องทีละน้อยนะลูกนะ
ก็
อืม กินทีละชิ้น
เอามาวิ่งเล่น
เก่งมากเลย
เอ้ยเพิ่นน่ะ
ถูกใจหลาย
อืมแซ่บ
ว้า
เพราะว่าต้มจนนุ่มเลยไง
โอใช่ไหม
ต้มจนนุ่มเปื่อยเลยแม่พีทำให้นี่
ใช่ ต้มพอดีกินเลย
โอ้ย น่ารักเชียวโอ้ย
หาพี่เร็วหาพี่เร็ว
ดูดูบีเอ็มมันลึดๆเลยนะนี่
เว้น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 
อืม
อ่ะลูกอ่ะ
เคี้ยวเคี้ยวน้อยนึงก็กลืนลืดกลืนลืดบ่
กลืนลึดเลย
นิก
นิกน่ารักเชียว วันนั้นเห็นไก่อยู่ไหนนี่ไก่ออกๆของเล่นหนูอยู่ไหน
ไม่รู้คาบไปไหนแล้ว
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
อยู่ในบ้านเออ
อืม เดี๋ยวก็มีเป็ดมาเพิ่มนะ
เดี๋ยวมีเป็ดมาเพิ่มอีก
โอ้ เดี๋ยวมีเป็ด
มีลูกบอลน้อยอีก
โอ้
แต่ยังมาไม่แต่ยังมาไม่ถึง
สระด้วยไหม สระด้วยไหมทำสระด้วย
สระไหน
เนอะ
สระนี่บอกอันนี้ก็พ่นลงไม่นั่นอยู่สองสระแล้วนี่
ไม่ทนแล้วใช่ไหมสองสระแล้ว
โอ้ไม่ทันใจจะจะจกแล้วนี่
เออ ตอนนี้เขาอยู่ห้องแอร์เขาก็เลยไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่
อ๋อ
เขามีห้องแอร์แล้วนะนิกกี้น่ะข้างๆอ่ะ
อืม
อืม มีมีห้องแล้ว
อืมอ้าว
เอ้ยแซ่บ อืม
จริงๆเบ้นก็ไม่ได้เจอนิ้งมาหลายวันเหมือนกันนะ
อืมกัน
เออเหมือนกัน
แล้วก็ไปนู่นมานี่อยู่
นั่นก็พรมๆกันนั่นแหละ
เนาะ
เท่ากันนั่นแหละเรายุ่งดิ
ใช่เพิ่งเสร็จงานจาคิม
เราก็
โอ้ได้เป็นหมอกันสิเบิร์ด
<laughs> แม่น
แซ่บหลายเลยลูกอ่ะ
เออได้เป็นหมอก็สิเบิด
มีทั้งตับทั้งอะไรแม่พีเพิ่นจัดการมาให้
อืม
อ้าววันนี้ชิ้นเล็กแล้ว
อืมอ่ะ
อืม
โทษ
หมดดี
<laughs> อายอย
อร่อยอร่อยมีอีกหรือเปล่า
อืม
เบเบนเบน
อืมเดี๋ยวให้มาใกล้นะลูก
โอเค
เฮ้ยเบนนะส่งนะ
เรียบร้
เบนจับ
อยเรียบร้อยเรียบร้อยนิกกี้กินหมดแล้ว
มาเกี้ยงตับ
อร่อย
เกลี้ยงตับ
โอ
ไหม
มาลูก้
ย
เกลี้ยงตับ
เกี้ยงตับเลย
เกลี้ยงตับจับมือหน่อยคราวนี้นะจับมือหน่อยฮะจับมือหน่อย
อ่ะชิงแฮนชิงแฮน
ซิงเฮียนแหน่เฮ้ย อันนี้ครับหน่อยเฮ้ยเอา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 ดมซะให้พอใจ
อืม
มันมีกลิ่นหมา
มันขึ้นฮอดเด้
คือฮอดบ่
กินเอเลี่ยนนะ
กินเอเลี่ยนด้วยอ่ะ
เออขึ้นฮอด
กินเอเลี่ยน
อ่ะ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 
อ
ด้วย
อื
ืม
มเอาจับมือจับมือสวัสดีครับสวัสดีครับผม shake hand shake hand shake hand
เพิ่นเพิ่นอ่ะอ่ะอ่ะขอบคุณคร
อ่ะ อ่ะอ่ะดีครับขอับคุณคร
บ ขอบคุณครั
บโอั้ยน่ารักมากเลย
บ โอ้ ย
อื
รู้จักขอบคุณด้วย
มรู้จักขอบคุณน่ารักเชียว
อืม
ดูพี่แอนแล้วยิ้มใส่พี่แอนแล้ว พี่แอนส่องหน้าต่าง
อ๋อกินเบิร์ดเหรอ
หมดแล้ว
บด
ปอไก่
ค่ะ
ทั้งไก่ทั้งหมู
อ่ะพลอยบอกงี้ มีอีกไหมพลอยบอกว่า เพราะว่าถามว่าสงสัยพี่แอนให้อาหารแล้วล่ะพลอยบอกว่าเอาไปให้เถอะกินได้นี่กินได้ตลอด
มีอีกไหม มีอีกไหม พี่แอนให้แล้ว อันนี้ของขบเคี้ยว
โอ้คือเจริญอาหารแต่ว่ามัน
เออ เจริญอาหารเด้
เจริญอาหารแล้ว
อแซ่บเด้อเฮิน
อ่านู่นแล้วก็ไปเลยแม่พี
เออ
ไปหาบีเอ็มแล้วโอ้
อ่ะดมดักบีเอ็มแล้วอ่ะดมดักบีเอ็มแล้ว
ลาเต้ทั้งหมดเลยอยู่นี่นะ
มันขึ้นละเต้
มันมีกลิ่นเด้มันมีกลิ่นน้องหมา
เออ กินกาแฟ
เออ
ยายายา
นะ
มาพี่ลูก มาพี่ลูก
กินกาแฟกินลาเต้
โอ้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 
ล้มเลย
ไม่เยอะถ้ากันเสียวนะเลย
ทำให้เสียวเร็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 ว
ไป
อ่ะมาอยู่กับแม่อ๊อฟนี่มา
เร็ว อยู่กับแม่พีแม่ออฟมา
ยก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 
อาบน้ำให้นิกไหม
ฮะ
อาบน้ำเมื่อวันปะ
อาบมามาอาบให้ซะ
มาอาซาอ่ะอันนั้นไปก่อนเถอะ
ไป
โอเคนะคะ เดี๋ยวเราก็จะอาบน้ำให้นิกกี้นะคะ
ไก่ที่บ้านเรามี ไก่ที่บ้านเรามี
อ่า
ไก่บ้านเรามีเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาไก่ตัวเล็กจะมาก่อนเนาะ
เอา
โอเค
เดี๋ยวมันก็แห้ง
ไม่หมดแต่
นี่แหละอาบทั้งคนเลย
โอ้
โคตรพิษ
จะอาบให้แม่ออฟด้วยนะ
รถทั้งคนเลย เอาเลย นี่นะคะ เออนิ่งอะไรแบบนี้เฮ้ยเพิ่นเย็นละรถ
คนเย็น
เออที่แรกทำเฉย
ฝนมันหนา
แหมน มันร้อนนิกอาบน้ำก่อนจะได้สบายตัว อืมสบายใจเลยแชมพูมาใส่ จะได้หอมหอม
ทำมองอีกทำมองอีก
เออ <laughs> เอ้ยเฉยแล้วเด้อนิ่งแล้วบัดนี้
จะได้หอมๆพี่แอนจะได้ให้เข้าห้องแอร์ดิ
ใช่
เพราะเพิ่นก็มีอยู่แล้วของเพิ่นน่ะ
อืม
เกาเกาเกา
อืม
อันยังถอดปลอกคอล้าง
โอเค แล้วก็ค่อยถอดปลอกคอไปซัก
เราต้อง เราต้องจับนะไม่จับไม่ได้นี่ไม่ให้อาบ
ใช่ต้องเอาปลอกคอไว้ก่อนอันดับแรกอาบเสร็จล้างเสร็จค่อยปล่อยออก
<laughs>
โอ้
เอ้ยหอมแล้วตัว้
เอ ย
รอกว่าเดิมแล้วคราวนี้นะ
เย็นแล้วที่นี่
ไม่ได้เฮ็บได้มันฮะ
ไม่มีเห็บไม่มีหมัดนะเนี่ย
ช่วงนี้ขน
ขนหล่น
ขนร่วงขนโรน
เปลี่ยนนมรอเปลี่ยน
เป็นเป็นเป็นช่วงที่เปลี่ยนขน
อืม
ล้างหน้านิดนึง
อืม
จะได้หล่อกว่าเดิม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เกาหัวให้เพื่อนเนี่ย เกาหัวให้เพื่อนหน่อย
โอ้นี่แล้ว
อุ้มลงเราไม่ลงได้ตรงนั้นนะเอเลย
อืม
ไม่ลงอันนั้นเอาไว้แช่นี่บอก
เพื่อนยันนะแม่พีเอ้ยเพื่อนไม่
อืม
ยังไม่
ลง
เออนั่นแหละ
ร้อน อยู่ในห้องแอร์ไง
อืมเพื่อนเลยไม่อยากลงอ่ะก็
คุณทรายนี้ ล้างอีกรอบหนึ่งก็ซื้ออีกรอบหนึ่งเนาะ
โอเค
มันจะได้หอมๆ อันน่าเอาไปเอาแป้งมองหันเถอะนะบีบหูไว้นะอย่าให้น้ำเข้าหู
อืมรอแล้ว
ไปนะเฮ้ย
ต้องเจอแบบนี้นิกกี้นะ ต้องเจอแบบสระผม เกาเกาเท่านั้นนี่
อืมคักแล้วเพิ่นก็นะ
ภาคลายและเกาข้างเกายิงเกาใหญ่
เอ้ย อ่าแปรงขนให้เรียบร้อย หอมแล้วสระตัวสองครั้ง
จ้ะ จางหนรอเขาเช้าก่อน
สะอาดแล้วนี่โอ้ยคักแท้เนอะเฮ้ยแม่พีนี่
เออ ดู
หล่อแท้ๆแบบนี้
ขนเรียบเลย
คนเรียบเลยหวีเชียบเนียนกริบเลยเอาเยลมาใส่เร็ว
<laughs>
เอาเยล
อ้ายล้างวันนี้นะ
เอาอะไรล่ะ เดี๋ยวเอาตรงหลังก่อนแล้วค่อยจับยกขึ้น แม่แม่แม่
เดี๋ยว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 
ตรงนี้แหละนี่นี่ตรงนี้แหละนี่
โอ้
เอาฉีดมา
แม่ออมได้อาบน้ำแล้ว
เดี๋ยวค่อยก็อาบที่บ้าน ไม่เป็นไรเพราะชุดไปทำงาน
นิดเดียวนิดเดียว
โอ้ย
มันก้มหน้ามันเลยเข้าตามัน
แล้วก้มหน้าไหมลูกไหม
อืม
เบิ่งเบิ่งนะเบิ่ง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 
แล้ว
ก็ท้องมันขาวแล้วเนาะ
มาท้องขาวแท้
<laughs>
เบิ่งล้างตีน
ไม่ใช่ขาขาวด้วยตีท้องขาวบ่
อืม นี่ไอ้ข้างหลังก็ใส่เลยตอนมันยืน เดี๋ยวเราค่อยกดปลอกคอ เอ้ยผักอะไรลืดไหลลืดเลยแบบนี้ นี่ชอบแบบนี้นะ
เอ้ยคัก <laughs>
มันเย็น ไปต่อเนาะ
สบายกว่าอะไรอีกนี่
เบิ่งหาเบิ่ง เดี๋ยวจะไปตอนนี้ก็คอนี่
เออกดใช่บ่
กดแล้วก็ได้
กดเลยบ่แอน นี่นะคะนิกกี้เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคร
อาบน้ำเย็นสบายแลั
บ้
ว
สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝาก เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้ค่ะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ